สวัสดีครับ FC ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ช่วง 5 โมงเศษๆนะครับ แอดมาที่สนามวิ่งนะครับ สนามฟุตบอลหนึ่งของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ <coughs> เตรียมตัวเข้าไปวิ่งนะครับในสนามวันนี้นะครับ เป้าหมายก็ <coughs> ตั้งไว้ 10 ไม่ต่ำกว่า 10 รอบสนาม วิ่งทุกวันนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ ก็มาเลทนิดหนึ่ง เผลอๆอาจจะวิ่งประมาณสักช่วง 6 โมงเย็นนะครับ เพราะอากาศมันร้อนมากนะครับ ทำให้ไม่สบายที่ห้องก็ใช้เครื่องปรับอากาศเปิดแอร์ทั้งวันนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเดือนนี้ค่าไฟน่าจะทะลุ ไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะครับ FC แดดเปรี้ยงเลยไหมครับ นี่ส่องเห็นแดดไหมครับ ยังเข้าไปไม่ได้นะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง เมื่อวานยังมีเรียกว่าเมฆนะมาบังแสงอาทิตย์ให้มันไม่ร้อนวันนี้จ้าเลยนะครับ เป็นวันพุธตลาดนัดหยุด แต่ว่าที่สนามอินดอร์มีการแข่ง เรียกว่าฟุตซอล <coughs> รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เป็นคู่ที่ 3 ไทยจะแข่งประมาณ 18 นาฬิกานะครับ พบกับอิรักนะครับ ถ้าเราชนะก็มีสิทธิ์ไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับ ก็มาให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยนะครับ วันนี้นะครับ FC ถ้าใครดูคลิปนี้ทันนะครับ เปิดช่อง T Sport หรือช่อง 7 นะครับดิจิตอลนะครับทีวีดิจิตอลได้นะครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับ ให้รับชมในช่อง 7 นะครับ T Sport ก็เดี๋ยวจะเข้าไปสนามแล้วนะครับ ไปวิ่งด้วยกันนะครับ เพื่อสุขภาพครับ จบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ